สวัสดีครับ ผมมาเฟสไว้นะครับ จาก FIFA Thailand วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคนในกลุ่มถามผมว่าปรับ creator ยังไงให้ได้ 90 คะแนนนะครับ ครับผมโดยในโหมด Pro Club นี่ จะมีวิธีการ ปลดพลังก็คือเหมือน ก็คือเดิมๆมันจะเอาเข้า pitch เข้า kick off ก็คือเดิมๆมันจะก็คือพลังของเราใช่ไหมครับมันจะมี quest ก็คือ accomplishment ให้เราทำครับนั่นคือในส่วนหนึ่ง ส่วนอีกส่วนหนึ่งพลังได้มายังไงก็คือได้มาจากแคตตาล็อกนะครับแคตตาล็อกซื้อของก็คืออยู่ตรงนี้ แคตตาล็อกนี้ได้มายังไงแคตตาล็อกก็คือจะสามารถซื้อ <coughs> ปลดล็อก ตามเลเวล EA ที่เรามีครับ คือณที่นี้ผมเลเวล50 ก็นะครับ แต่ว่า ถ้าใครมีเพื่อนหรืออะไรยังไง ที่เขาเลเวลถึง สามารถซื้อของได้ก็ให้เขาซื้อส่งมาเป็น gift ให้ก็ได้ครับครึ่งราคา โดยในที่นี้ของที่เกี่ยวกับ Pro Club เนี่ยผมจะมีทุกชิ้นนะครับ อันนี้เป็น High Sock เวล101ก็คือนี่ไม่เกี่ยวกับพลังนะครับ เป็นแค่ของแต่งตัว ของที่เกี่ยวกับพลังที่ เวลเยอะที่สุดเป็นเลเวล75 นะครับ เป็น Pro Shooting Boost Online Pro Shooting Boost ก็คือถ้าเป็น Pro Club จะขึ้นด้วยว่า Online Pro นะครับ ครับ โดยในที่นี้ผมก็มีครบนะครับ จะไล่ให้ดู Passing Mental Goalkeeper Mon Skill อันนี้เป็นพวก trait นะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ ให้เพื่อนส่งให้แล้วกัน ถ้าใครอยากให้ผมส่งก็ ไม่ต้องหรอกครับ มันจะFIFA 15แล้วเสียเวลาเปล่า ครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของโหมด Pro Club นะครับ โหมด Pro Club นี้ที่ผมตั้งไว้ ก่อนหน้านี้เป็น CAM นะครับ ทีนี้ปรับ creator ยังไง ให้พลัง 90 ก็ง่ายๆครับ creator ต้องเป็น forward left แต่ต้องเป็น left กับ right นะครับ ถ้าเป็น center นี่ จะไม่ได้ ผมจะปรับไปที่5ฟุต8แล้วก็หนัก 176 ปอนด์นะครับ trait อะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะใส่ฮะ นี่เรามาดูครับ ถ้าเป็น center นี่มันจะได้ 89 นะฮะ ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิด แล้วดูว่าได้เท่าไหร่ ได้ 88 นี่ครับ นี่เป็น Creator Center นะครับ ส่วนพลังรวมเนี่ยครับ Accomplishment ผมปลดแล้ว 303 quest พลังแต่ละหมวดก็ตามนี้ครับ อันนี้คือบท Accomplishment 100 นะครับ ส่วนจะทำยังไงให้ได้ 90 เพราะอย่างที่บอกไปครับ ต้องเป็น Creator ริมเส้นเท่านั้น เดี๋ยวผมจะปรับเป็น Creator Left เอ้ย Creator Right ดีกว่า แบบในรูปที่เขามาถาม ก็เป็น Creator นะครับ5ฟุต8เหมือนกันครับ หนัก 178 อ่ะ 178 176 เหมือนกันนะฮะ พลังข้างล่างเหมือนเดิมครับ อัตราเร่ง 80 ความคล่องตัว 80 balance 76 กระโดด 67 ตอบสนอง 75 sprint ก็ 79 ความอึด 73 แข็งแกร่ง 54 นะครับ รถช้าจัง <coughs> ทีนี้ก็ได้นะครับ overall 90 ตามที่สงสัย ทีนี้ทำปรับแบบอื่นได้ 90 อีกไหม ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น 181 เนี่ย 181 คือว่ามันจะลดพวกเรื่อง speed ต้นลงครับ speed ต้นเหลือ 78 แต่มันจะได้ sprint speed ครับ ถ้าวิ่งไกลๆก็น่าจะแซงได้ ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ 90 ด้วยไหม เพราะว่าผมไม่เล่นสายนี้ ผมจะเล่นสาย วิ่งต้นเร็วๆ เราดูกัน อันนี้จะได้ 89 นะครับ ดังนั้นถ้าจะปรับ creator ให้วิ่งเร็วที่สุด เราก็ ปรับ 58 แล้วก็ 76 นะครับ ก็ วิธีการปรับก็คงมีเท่านี้แหละครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เจ้าของกระทู้นายแชะแชะแจ๊ะแจ๊ะอะไรสักอย่างไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ ขออภัยด้วยถ้ามีอะไรผิดพลาด ถ้าใครมีอะไรขัดแย้งก็พิมพ์ทักมาได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ